มาที่ข่าวนี้กันบ้างครับอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไว้ตอนที่เปิดรายการเข้ามาเนาะนะเรื่องของการที่มีเครื่องบินรบของทางพม่าเนี่ยนะฮะแวบเข้ามาในประเทศไทยแป๊บหนึ่ง
ใช่
นะก็เรียกว่าเกิดเป็นเสียงที่ฮือฮากันเลย
อือฮึ
นะเรื่องนี้เข้าไปถึงที่ประชุมรัฐสภาเลยนะ
มันเป็นเรื่องทางด้านความมั่นคงแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการเมืองซึ่งผสมผสานกันไปเลย
ครับ มันก็คือมันเป็น point ขึ้นมาทันทีแหละ
ใช่ครับกลายเป็นประเด็นทางการเมืองไปเลยใช่ครับ
นะหยิบขึ้นมาได้ทันที แล้วก็มีประชุมอยู่ที่สภาพอดีไง
ถูกต้องครับ
ก็เลยได้เข้าประชุมสภาไปด้วยเลยประเด็นนี้นะครับนะฮะก็ที่ประชุมรัฐสภานะคุณผู้ชมนะครับก็บอกว่าห่วงเรื่องเครื่องบินรบเมียนมานะรุกล้ำน่านฟ้าของไทยนะครับก็รายงานข่าวใน
อืม
thaipost บอกว่าเพื่อไทยก้าวไกลนะครับหารือที่ประชุมร่วมรัฐสภาเครื่องบินรบเมียนมาล้ำน่านฟ้าไทยพรเพชรเห็นพ้องเป็นเรื่องน่าห่วงสั่งสำนักเลขาผู้แทนราษฎรวุฒิหาข้อมูลแจ้งประธานนะครับก็คือเมื่อเช้าวันนี้แหละเวลาประมาณ 9:35 น.นะครับที่รัฐสภาเนี่ยได้มีการประชุมร่วมกันของคณะรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือว่าพรบตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งมีนะครับนายพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับเป็นรองประธานสภาทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะครับโดยก่อนที่จะเข้าสู่ที่ประชุมตามระเบียบวาระปกตินะฮะคุณผู้ชมคุณณัฐพลสืบวงศ์นะครับขออภัยคุณณัฐพงศ์สืบศักดิ์วงศ์นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ได้ยกประเด็นขึ้นหารือนะครับเมื่อเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับว่ามีเครื่องบินรบของเพื่อนบ้านบินรุกล้ำเข้ามายังเขตน่านฟ้าไทยที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับโดยบินผ่านถึง3รอบนะก็เลยอยากถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วรัฐบาลมีมาตรการรองรับปัญหาเนี่ยอย่างไรนะครับในขณะเดียวกันนะครับนายนิยมเวชกามานะครับสสสกลนครของพรรคเพื่อไทยนะครับก็ยกประเด็นขึ้นมาเหมือนกันนะครับบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กกระทรวงกลาโหมในฐานะกำกับดูแลต้องไม่ปล่อยให้กองทัพอากาศออกมาแก้ตัวว่าเขาบินมาไม่นานเพราะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าทหารเพื่อนบ้านใช้เวลานานนะครับก็คือนะฮะทหารชาวบ้านเขาบอกว่าเข้ามานานพอสมควรเป็น15
อ่า
นาทีอะไรเงี้ย
ใช่เขาบอก15 นาทีนะครับ
นะฮะขณะที่เจ้าหน้าที่เราเนี่ยได้แต่ยืนดูเพราะเราเป็นเจ้าหน้าที่ทหารอยู่ที่พื้นไง
พื้นราบ
มันก็ต้องยืนดูนะคุณก้อง
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยการประสานงานเรื่องนี้นะต้องดีกว่านี้เพราะเขาเข้ามาในเขตน่านฟ้าไทยกระทรวงกลาโหมต้องมีคำตอบให้ประชาชนนะครับเพื่อความปลอดภัยของบ้านเมืองนะครับฝ่ายคุณนะครับพรเพชรก็กล่าวว่าก็ได้รับทราบเรื่องนี้จากสื่อเช่นเดียวกันแต่ก็จะได้มอบหมายให้สำนักงานเลขาธิการทั้งสองสภาไปหาข้อมูลเรื่องนี้เพื่อแจ้งให้ประธานสภาเนี่ยรับทราบต่อไปนะครับซึ่งคุณพรเพชรบอกว่าตนเองเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องเข้าไปดูแลนะครับ
อ่า ครับ